สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่าน ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ เพื่อแบ่งปันฟรีนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสรุปเลขล่างให้นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรหลักสิบล่างนะครับ ก็เข้ามาต่อเนื่องนะครับก็ไม่รู้ว่า งวดที่จะถึงจะออกหรือเปล่านะครับในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนะครับสูตรนี้หลักสิบล่างได้เลขเด็ดของเราคือมีเลขแปดเลขเก้าเลขหนึ่งเลขสองนะครับเดี๋ยวก็จะไปจับชุดให้นะครับ ครับส่วนนี้ก็จะเป็นสูตรหลักหน่วยล่างนะครับ ก็เข้าต่อเนื่องนะครับสูตรหลักหน่วยล่างนี้มีเลขหกกับเลขแปดนะครับ ท่านใดที่จับเก่งๆก็ไปจับเอาเองนะครับ ส่วนผมก็จะจับเป็นแนวทางให้นะครับแล้วผมก็จะ เอาสูตรดับมาตัดออกนะครับเพราะว่าผม คำนวณสูตรเลขดับให้แต่ไม่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่เป็น สูตรดับส่วนตัวนะครับจะดับให้เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆก็จับเองแล้วก็ไปตัดดับเองนะครับ ครับก็มาดูการสรุปเลยนะครับ ครับก็มาดูสรุปท้ายล่างนะครับงวดวันที่สิบหก สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับหลักสิบล่างมีเลขแปดกับเลขสอง หลักหน่วยล่างมีหกกับแปดนะครับ เพราะว่าผมเอาสูตรดับส่วนตัวตัดออกนะครับแต่ท่านใด ก็รีดูคลิปนะครับ ชอบเลขไหนก็จับเอานะครับ เพราะผมจะจับเอาแค่แนวทางเท่านี้นะครับไม่จับมากนะครับ หลักสิบเราก็มีเลขแปดเลขสองหลักหน่วยล่างมีเลขหกเลขแปดนะครับ ส่วนจับสอง จับชุดสองตัวนะครับจับชุดสองตัวก็จะมี แปดหกแปดแปด สองหกสองแปดนะครับ ทั้งหมด สี่ชุดนะครับ ส่วนเด่นมากที่สุดคือแปด แปด หกนะครับ
เข้าสู่ส่วนการลงเวลาของ กระบวนการขายของอยู่ข้างโรงเรียนนะครับ ยา ครับ
ทุกท่านชอบตัวไหนก็ไป ย้อนดูคลิปแล้วก็จับเองนะครับ
ได้ครับ
เน้นแค่ ชุดเดียวนะครับ แปดหกหกกับหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันนะครับ ผมขอ กันไว้สักหน่อยนะครับแปดแปดเก้านะครับเพราะว่า ชอบมากับคู่กันเหลือเกิน นะครับขอกันนะครับถ้าชอบก็นำไปใช้นะครับไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอเป็นชุดกันนะครับ เพราะป้องกันไว้นะครับ หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันนะครับ ครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ งวดนี้นะครับปังๆนะครับขอบคุณครับ จับเอาเองเด้อพี่น้อง ย้อนเบิ่งคลิปแล้วก็จับกันเอง จับกันเองนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับจับกันเองครับขอบคุณครับ